มื้อนี้จะพามาหาปลาครับ มื้อนี้ ดักด่างไว้เนี่ยครับ ดักด่างไว้ ในบ่อ เลยจะมายามครับ ยามมอง ยามมอง ครับ อืมหากับไอกับทรายครับหมดสามสลึงครับ บนหมดสามสลึงเป็นอยู่บน อืม ยืนอุดปวดดิดเปียดอยู่คนครับยืนอยู่คนครับหมดสามสลึง อืม เอามาเถอะ
โอ้โหติดแล้วเนี่ย
เออ
กินตามตามนี่
เหล้าต้มเหล้าแล้วครับบ้านนะ เหล้าต้มเหล้า มาเด้อมาเด้อ
ถึงข้าวแล้วบ่ ฮะ
ติดแล้วเนี่ย
ข้าวจมแล้วบ่
อ่า
โอ้ย ใส่ ต้มแกง
ฮะลงไป
อ่าเห็นไหม
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว แต่อยู่นี่บ่แม่นครับ
ปลามีปลาในนามีข้าวติโอ้โห
แต่
เอา
แต่อยู่นี่บ่แม่นครับ
ลุ้นแล้วครับมีลุ้นแล้ว มีลุ้นแล้วครับ
ในน้ำมีปิง <laughs> ในนามีหญ้า <laughs> ติดแล้วครับ ตัวหนึ่งจากป่ายังบุญนะ
ตะเพียนครับตะเพียน
ปลาตะเพียนติดแล้วครับ เออ
มาแล้วครับมา
สอนตัวใหญ่เนาะ
หนึ่งที่แล้วครับ
อืม
ตามขนาดของตาข่ายนะครับ ตัวใหญ่ชนก็ขาด
มอง มอง มองสามเซนครับ ตามสภาพ
ฮะ
อืม
สามตัวบดินบดิน
อืม <laughs>
โอ้ย
เอ้ยเสียชื่อเสียงเด้อ
เอาขึ้นแล้วเมื่อวานนี่นะ
เสียชื่อเสียงละตายตายตาย ปลาตัวนี้
ออกมาลูกละออกมาออกมา
ปลาตัวนี้สงสัยสิได้ตัดแว่นให้มันแล้วนะ
<laughs>
<laughs> ตัดแว่นให้ปลาตัวนี้ข้างไหนปลาตะเพียนตัวนี้
โอ้ยกระห่อเอาไปกินหมดแล้ว
เออ ตาใสตาสั่นนะ ร้านแว่นท็อป
โอ
เสียย่อม้รับบ่เนาะเสียย่อมตัดแว่นให้ปลาตะเพียนนะ
ย
อืม อืม
โอ้มาขายนากันแฮะ ออกไปไหม
<laughs> โอ้ อืม สงครามยังบ่จบจะพึ่งนับศพป่าสัน
มาอยู่เพียบดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
รูปหลังเล่นที่แหละ
อืม
พูดอ่ะ เป็นตัดอยู่แถวมาออกไป
โอ
มั้นหู้มองลี่แล้วเนาะ
อืมระวังเด้อ พ่ออนาคอนด้าเด้อ วัตป่าวัตป่าอยู่หันว่าตอดหำซะ
เที่ยหูมันนะ
อืม
พูดอ่ะ โอ้มันบอกออกไป
อืม ไป ยังไปซ้อมมึงดู แม่นอีหลีบ่ <laughs> ลาวต้มลาวอ่ะ
ตำเข้าอ่ะ
<laughs> ยังมนไปคักหลาย
มักแท้ๆเลยนะ
ฮะ เออ
ของมักเด้น้ำมันต์
แนวมนบ่ให้มน
โอ้ย มันบอกออกมามาอยู่ในหญ้าพุ่นไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ครับแค่นี้ละครับครับแค่นี้ละโอ้อายละอายละอายหลายแค่นี้ละครับบ๊ายบายครับ
โอ้